ขอทักทายท่านผู้ชมที่เข้ามาชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ ทางช่อง krunan Channel ถ้าเกิดคุณครูไม่ได้ทักทาย หรือว่าท่านทักทายเขียนคอมเมนต์เข้ามาแล้วคุณครูไม่ได้ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคุณครูใช้โทรศัพท์ โดยที่ไม่สามารถเห็นคำคอมเมนต์ได้นะครับนะ เหมือนกับเมื่อวานเลยนะครับทำไม่ถูกนะครับนะไม่รู้คอมเมนต์ขึ้นอย่างไร เพราะว่าโทรศัพท์ของคุณครูเองนี่ลูกเอาไปเรียนออนไลน์นะครับนะ เพราะตอนนี้ก็ <laughs> เข้มงวดเรื่องเรียนออนไลน์กันนะครับ เพราะฉะนั้นช่อง krunan ก็เป็นตัวช่วยนะครับนะหลังจากที่นักเรียนเรียนออนไลน์กับคุณครูประจำชั้น หรือว่าคุณครูประจำวิชาแล้วก็ว่างๆก็มาดูช่องครูอภินันท์นะครับ เป็นการเรียนเสริมไปด้วยในตัว หน้า 52 แล้วนะครับคำสั่งบอกว่า read อ่าน put a check นะครับ ก็คือทำเครื่องหมายถูก in the correct box ลงใน รูปสี่เหลี่ยมที่ถูกต้องนะครับ นะนี่คือคำแปล ภาพแรกนะครับนะก็คือมีรูปไก่อยู่ เขาก็เขียนว่า a chicken can fly can แปลว่าสามารถนะครับ ไก่สามารถบินได้นะครับ ก็ใส่เครื่องหมายถูกลงไปใน yes นะครับ นะนักเรียนใส่ลงไปด้วยนะครับ แต่คุณครูไม่ใส่ให้นะครับนะ คุณครูทำลักษณะอย่างนี้ว่าให้ใส่ตรง yes นะครับ ข้อที่2นะครับ มีภาพเป็ดอยู่นะครับผมแล้วก็เขียนว่า a duck can swim นะครับ a duck ก็เป็ดหนึ่งตัว can สามารถ swim ว่ายน้ำนะครับ เป็ดสามารถว่ายน้ำได้ก็ตอบ yes ใส่เครื่องหมายถูกลงไปใน รูปสี่เหลี่ยมนี้นะครับ ข้อที่ 3 a goat can fly นะครับ goat แปลว่าแพะ แพะสามารถบินนะครับ fly แปลว่าบิน ก็ตอบ no นะครับ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปที่คำว่า no ข้อที่ 4 ครับ a horse can sing นะครับ a horse ก็คือม้านะครับ can สามารถ sing ร้องเพลงนะครับนะ ม้าร้องเพลงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนะ no นะครับ ม้าร้องเฉยๆนะครับนะไม่ใช่ร้องเพลง ส่วนข้อที่ 5 ก็เหมือนกันนะครับ a pig can bark bark นะครับ แปลว่าเห่าหอนนะครับนะ ใช้กับสุนัข เพราะฉะนั้นหมูไม่ได้เห่าหอนนะครับนะ ก็ตอบ no โอเคนะครับ นักเรียนได้คำศัพท์นะครับนะคำว่า bark นะครับ โอเค ก็เป็นอันว่าหน้าที่ 52 ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอ
Alright. Okay. Alright, alright, alright. Okay.